สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคัดปลาทองนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มของเรานะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่ทั้งหมดห้าบ่อนะครับ เราใส่ไว้ประมาณ ประมาณพันตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะคัดปลาเท่าที่ดีที่สุดที่จะมีนะครับ กลับไปนะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราเคยคัดไปบางส่วนแล้วครับ แต่วันนี้เราจะเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือปลาทองหางเดียวเนี่ย เราก็มองดูว่ามันสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไปพัฒนาต่อนะครับ ถ้าเป็น ที่อื่นเนี่ยอาจจะคัดทิ้งไปนะครับปลาทองหางเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่มีราคานะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองพัฒนาดูนะครับ เพื่อที่ว่าในรุ่นต่อๆไป next gen ต่อๆไปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องคัดมันทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ หางเดียวๆเนี่ย มันก็สวยนะ สวยในแบบสไตล์ของมันนะ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับปลาทองหางเดียวนะครับ ส่วนที่เราจะไม่เอากลับเลยนะครับ อ๋ออันนี้ อันนี้ อันนี้เราเอา เราต้องไว้ที่นี้ เดี๋ยวเราที่เราไม่เอาเราจะใส่กระป๋องแดงไว้ ส่วนที่เราจะไม่เอากลับเลยนะครับ ก็คือปล่อยเลี้ยงไว้ที่นี่เล่นๆไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นพวกหาง หางที่มันห่อๆนะครับ หางที่มันไม่บานนะครับ ไอ้พวกที่หางห่อๆรีบๆมันไม่บานเนี่ย ผมว่าถ้าเป็น หางเดียวเนี่ยยังจะดูดีกว่าอีกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดู เห็นไหมครับ พวกพวกหางเดียวๆเนี่ยมันก็ผมว่ามันดูดีนะ ดูสวยเลย ถ้าได้สีแบบขาวแดงแบบปลาคาร์ฟนี่แจ๋วเลย เดี๋ยวผมให้ดูพวกหางห่อๆหางที่มันไม่ค่อยแผ่เป็นกระโปรงบานออกนะครับ อ่า อย่างเงี้ย ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เอ้ยนี่อันนี้หางเดียว อ๋อ หาง หาง หางแฉกสามแฉกนะครับ แต่เห็นไหมครับว่ามันจะห่อๆรีบๆนะครับ ใช่ตัวนี้เปล่าวะ อ่า ใช่เปล่าวะ อ่า ใช่ เห็นไหมครับว่าหางมันจะไม่บานนะครับ เดี๋ยวใส่กระป๋องให้ดู เห็นไหมครับว่าหางมันจะห่อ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 แบบ แบบอย่างเงี้ย ไม่ ไม่บานเห็นไหมครับ ถ้าแบบเนี้ยผมเอาหางเดียวไว้ดีกว่ายังสวยกว่า เดี๋ยวเราจะมาให้ดูปลาทรงปกตินะครับ ที่หางสวยๆนะครับ หางบานเป็นกระโปรงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็น เห็นตัวใหญ่นี่ไหมครับ เห็นไหมครับ ว่าหางมันจะบานสวยกว่าเห็นไหมครับ ถ้าดูรู้ ถ้าดูอย่างเงี้ย ดู ดูรู้ถึงความแตกต่างเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไอ้ตัวนั้นก็จะห่อรีบๆนะครับ เราจะ เราจะไม่เอาหางห่อๆนะครับ เราจะเลือกเอาปลาที่ทรงสวยๆ หางบานๆ แล้วก็หางเดียวนะครับ หางเดียว เดี๋ยวเราจะเอาไปพัฒนาต่อในรุ่นต่อๆไปนะครับ ให้มันสวยขึ้น อย่างนี้ก็หางห่อนะครับ ครับ หางห่อเราไม่เอานะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเผื่อใครมาซื้อปลาที่ฟาร์มไปเลี้ยง เดี๋ยวเราแจกมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราคัดไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เราก็จะคัดได้ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณห้าสิบตัว น่าจะได้นะครับ ไม่ได้นับนะครับ แต่น่าจะประมาณห้าสิบตัว ที่เหลือมันก็ยังพอมีนะครับ เพียงแต่ว่าไซส์มันยังเล็กอยู่นะครับ เราก็เอาพยายามไซส์ที่มันใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปไว้ที่หน้าร้านนะครับ เพื่อไปขุนต่อที่นู่นนะครับ ขึ้นตู้นะครับ ส่วนในพวกนี้ก็ที่เราเอามานะครับ เราก็จะใส่ลงไปเลี้ยงในบ่อนี้นะครับ พอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่ง ถ้าสมมุติมันใหญ่เท่าไอ้พวกนี้บางส่วนเราก็คัดขึ้นตู้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอาที่ฟาร์มมาเติมอีกนะครับ เลี้ยงเรื่อยๆนะครับ วนๆไปนะครับ เดี๋ยวปลานี่ก็เราก็จะเอาน้ำในในอ่างนี้ใส่เข้าไป ปรับสภาพน้ำ ปรับอุณหภูมิแล้ว ทีนี้ปรับสภาพน้ำ เสร็จแล้วทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาช้อนแต่ตัวปลาลงครับ ไอ้น้ำในนี้มันมีขี้มีอะไรด้วยเราก็ไม่เอาทิ้งไปนะครับ เอาเฉพาะตัวปลาลงนะครับ